หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
ครีมก้นขาว อยากก้นขาวต้องใช้ครีมเสี่ยชัก ชักจนขาว <laughs>
ดีดีดีเที่ยวเมืองไทยอะดีดีถ้าไม่ไปไม่รู้ดีก็ต้องไปดูดีดี ดี
ครีมเสี่ยชัก ครีมรักษาก้นขาว อยากก้นขาวใช้ครีมเสี่ยชักขาว
อยากไปไหนพาไปถ้าอยู่ให้มันนี่ พาชมศิลปะอยู่ต้องคารวะบานกำแพงพ้นสี
พอหรือยังจ๊ะ เอาอีกเหรอ
พาไปเห็นคนสวยหน้าบล็อกเดียวกัน
ครีมเสี่ยชัก
อยู่เมืองไทยแสนสบายอุรา
ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ